สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับผม กะมาเข้าคอกนะครับ แล้วก็มาเตรียมคอกไว้อีกหนึ่งคอกนะครับเนาะ เพื่อที่จะรองรับหมูขุนที่กำลังอนุบาลอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ลงไปแล้ว 12 ตัวนะครับพี่น้อง 12 ตัวนะครับเนาะ ก็คอกนี้นะครับ คอกนี้เลี้ยงไปได้สองชุดแล้วนะครับ สังเกตเบิ่งพื้นเนาะครับพี่น้อง พื้นนี่เป็นพื้นซีเมนต์เนาะครับเนาะ แต่ว่าใส่ปูนผิดประเภทเนาะครับเนาะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนนำนะครับ ผมใส่เป็นปูนเขียวเนาะครับเนาะ เป็นปูนที่ใส่สำหรับก่ออิฐเนาะครับเนาะ ก็ผมเอามาเทพื้น ราคามันจะถูกกว่าไอ้ปูนเนาะครับ ขออภัยครับ ปูนที่ใส่เทพื้นโดยเฉพาะนะครับเนาะ ปูนเขียวน่าจะอยู่ราคาอยู่ที่ 125 บาทเนาะครับเนาะ หรือ 120 บาท แล้วแต่ไอ้ร้านเนาะครับเนาะ ก็รู้สึกว่ามันจะชำรุดเร็วนะครับเนาะ ก็เลี้ยงแค่ได้สองชุดเนาะครับ พื้นมันจะลอกแถวนี้ เขาบริเวณนี้เขาจะมาอยู่บ่อยที่สุดเนาะครับเนาะ ก็ <coughs> เดี๋ยวผมจะเอาปูนมาเสริมหน้าจักหน่อยนะครับเนาะ ก็มาซ่อมคอกสำหรับจุบน้ำเนาะครับ มื้อนี้ก็จะมาซ่อมจุบน้ำนำ จุบน้ำนี่มันหลวมเนาะครับ นี่มันหลวม ผมก็เลยกระเทาะปูนออก กระเทาะปูนออก ตัวนี้ผมจะเฮ็ดสองจุดเนาะครับเนาะ กระเทาะปูนออกแล้วผมจะเสริมให้มีขนาดกว้างกว่าเก่านะครับเนาะ ตัวนี้ก็ยังไคแน่กว่าตัวนั้น ตัวนั้นหลวมแฮง นี่เพื่อที่จะรออีกประมาณ 10 ถึง 20 วันนะครับ เพื่อที่จะย้ายหมูมาลงอีกชุดหนึ่ง ต้องเตรียมคอกไว้เนาะครับ แล้วก็มาต่อ มื้อนี้จะเป็นการต่อน้ำเนาะครับ ต่อน้ำนี่ท่อเมนนะครับ ท่อเมนของผมเป็น 2 นิ้วเนาะครับ มาลดใส่สายยางเนาะครับ นี่สายยาง สายยางขนาดประมาณ 6 หุนเนาะครับเนาะ ประมาณ 6 หุน เดี๋ยวผมจะต่อท่อเมน เพราะว่าสายยางผมมันสั้นนะครับ นี่บ่ถึงคอก เพื่อที่จะล้างคอก นี่จะเป็นท่อเอามาเสริม เพื่อที่ให้น้ำมีความแรงขึ้นเนาะครับบ่แม่นแรงขึ้นเนาะครับถ้าสมมุติว่าเราต่อสายยางนี่ เพิ่มอีกมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่า น้ำน่ะมันจะบ่แห้ง เวลาเรา ล้างคอกมันจะบ่แห้ง บ่คือกันกับเราต่อท่อเมน มาเป็น2นิ้วเลยเนาะครับเนาะ2นิ้วเลยนี่มันจะแห้ง ตัวนี้ก็จะได้ประมาณนี้คอกสุดท้ายก็ น่าจะฮอดนะครับเนาะ มาต่อท่อ เมนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการกระเทาะ สำหรับซ้ำนี่เนาะครับพี่น้อง แค่นี้ มันก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็จะ ปูนมาโอบอีก นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับทราย จะเป็นทรายนะครับแล้วก็ปูนตัวนี้จะเป็นปูนเทพื้นนะครับ พอดีของผมเหลืออยู่ กระสอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจะเอา ตักมาใส่นะครับไอ้กะเอานะครับบ่ต้องเป๊ะแห้งไปได้ก็ได้ครับ นี่ กะว่า2 ต่อ 1นะครับเนาะ หรือจะว่า มัก ให้มัน เข้มข้นก็ได้นะครับเพราะว่าเพื่อความแข็งแรง แต่ว่าถ้าแข็งแห้งมันก็จะแตกนะครับ นี่ ผมจะเอา ประมาณเนาะครับเนาะประมาณ2ส่วนทราย2นะครับ ปูน1ส่วนเนาะครับเนาะ ส่วนสำหรับปูนที่ใส่บ่หมดเฮาก็ ปกไว้จังซี่นะครับ เดี๋ยวจะมีแนวเฮ็ดอย่างอื่นอยู่นะครับ แล้วก็มาคนนะครับพี่น้อง นะครับ ไปเติมน้ำกันเนาะครับ เบิ่งอย่าฟ้าวใส่หลายเนาะครับพี่น้องเพราะว่า ถ้าน้ำเกินมันสิเหลวนะครับเหลวแล้วก็เฮ็ดยากเนาะครับ ในระหว่างรอนะครับเราก็จะมาตัดท่อ เพื่อสิต่อท่อ รอเวลาเนาะครับเนาะ นี่ครับ จะเป็นข้องอ45องศานะครับ ข้องอ45นะครับเนาะ เพื่อที่จะโค้ง ถ้างอ90มันจะ เฮ็ดให้น้ำไหลบ่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ นี่ครับต่อเสร็จเนาะครับเนาะ อันนั้นก็45คือกันครับมานี่ จะเป็น45ไปทางนู้นนะครับ ต่อแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะครับ ก็ จะความยาวมันจะมาฮอด ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ถึงนี่ นี่ครับฮอดคอก อีกคอกหนึ่งได้เลยนะครับ ประมาณนี้คอกนี้เขาก็จะทำเป็นคอกขุนอีกนะครับเนาะ บ่ลำบากเวลาล้างนะครับเนาะ นี่เขาก็จะม้วนซ้ายกลับมานี่สิ เหน็บไว้ เสร็จแล้วหนึ่งงานเนาะครับเนาะก็ เดี๋ยวเราไปเบิ่งปูนนะครับ ว่าใส่ได้หรือยัง ครับมาเบิ่งปูน นี่ครับ รอบแรกเราก็จะขึ้นไว้แบบนี้เนาะครับเนาะ มันก็จะเป็นนูนๆออกมานิดนึงนะครับ ถ้าเราไปเอาหนาๆเลยทีเดียวมันจะโยดนะครับ คือมันจะพังลงนะครับ คือเฮ็ดแบบนี้ก่อนรอบแรกนะครับ คือผมบ่แม่นช่างเนาะครับเนาะก็บ่ฝีมือก็จะบ่ค่อยช่ำชองเท่าใดเนาะครับเนาะนี่ อันที่สองนะครับเนาะเราก็จะ เอาน้ำราดไว้ก่อน เหมือนกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็เฮ็ดแบบเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้ใส่อิฐทับไว้มันจะ แน่นดีกว่า เราจะมาเจาะทีหลังเนาะครับเนาะเพราะว่าเนื้อปูนเขาจะอมดีกว่านะครับ นี่ ประมาณนี้เราก็จะ ทำการ พอกปูนเนาะครับเนาะ ได้ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะก็ นี่ ปล่อยให้เพิ่น เขาเซ็ตตัวก่อนนะครับเซ็ตตัวคือว่าให้มัน บ้านเฮาภาษาบ้านเฮาเอิ้นกามนะครับกามสักเล็กน้อยแล้วเราก็จะเสริมขึ้นไปอีกน้อยหนึ่ง เพื่อที่จะให้ สูงขึ้นมากกว่าเก่าเนาะครับเนาะก็ตัวนี้ก็ เช่นเดียวกันเนาะครับนี่จับเบิ่งว่า ถ้าเราไปเสริมหนาเลยมันสิพังลงมาเนาะครับ ปล่อยให้สักพักหนึ่งเราก็แต่ง บ่จำเป็นต้องให้มันเรียบเลยนะครับ ผมก็จะเอาแบบกระปุ่มกระปั๊มแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เพื่อเน้นแข็งแรงนะครับบ่ได้เน้นสวยงามนะครับพี่น้อง นี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะ งานแต่ละมื้ออยู่ในคอกนะครับก็ มีซ่อมแหน่ แล้วก็ ถ้าเป็นเหล็กก็เชื่อม ถ้าเป็นเหล็กซองแม่พันธุ์หรือว่าเป็นเตียงคลอดจั่งซี้เราก็ซ่อมเองเนาะครับเนาะก็ตาม โดยปกติแล้วเรามีคอกหมูเราก็ต้องมี เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะครับสำหรับเชื่อม สว่านหินเจียพวกนี้นะครับ อุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้เป็นพื้นฐานเนาะครับเนาะก็เราต้องบ่ต้องได้จ้างช่างเนาะครับ สำหรับคอกบ้านๆหรือว่าคอกหลังบ้านที่มีขนาดเล็ก คือจั่งของผมนี่ก็ ประมาณนี้เนาะครับก็ใช้ มีหยังก็ซ่อมเองไปแหน่นะครับเพราะว่าเพื่อความประหยัดแล้วก็ พวกซองแม่พันธุ์หรือว่าเป็นซอง เป็นเตียงคลอดจั่งซี้เราก็สามารถเฮ็ดเองได้เราก็ สมควรจะเฮ็ดเองนะครับเพื่อประหยัดต้นทุน แล้วก็เลือกเหล็กเอาที่ คุณภาพดีแหน่ใช้ งานยาวๆเนาะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง นี่คือประตูจั่งซี้เนาะครับเนาะก็เป็นเหล็กที่เราเชื่อมเฮ็ดเองถ้าไปจ้างเขา ก็หลายบาทเนาะครับมีเหล็กเศษๆหรือว่าเรา สามารถ ซื้อ ในราคาถูกได้เราก็สมควรเฮ็ดเองครับนี่ คือประตูบานนี้ก็เฮ็ด ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ250บาทเนาะครับเนาะ250บาท นี่แต่ว่า มันเป็นเหล็ก ค่อนข้างจะหนาเนาะครับนี่เบิ่งจากนี่ครับ เป็นหัว คาดน้ำเงินเนาะครับเนาะ คอกขุนคอกหนึ่ง ก็จะใช้ งบประมาณอยู่ที่ 5,000 บาทเนาะครับ 5,000 บาทสำหรับคอก4คูณ4เนาะครับ คือรวม พื้น กำแพง4ด้านเนาะครับ แล้วก็ประตู ระบบน้ำเรียบร้อยนะครับงบประมาณใส่ ประมาณ 5,000 บาท2คอกครับประมาณ 10,000 บาทนะครับ จังว่าคนเลี้ยงหมู แต่ว่ามันได้ถ้าเฮ็ดเป็นคอกซีเมนต์แบบนี้มันจะใช้ได้ยาวเนาะครับเนาะ บ่คือเรา ใช้ไม้แต่ว่าประหยัดอยู่ครับ ประหยัดจริงนะครับถ้าผู้มีไม้นะครับ สำหรับผมบ่มีไม้ก็ต้องใช้เป็นอันนี้ บ่ต้องมาซ่อมดูเนาะครับพี่น้องก็ ใช้งานการทำการสร้าง ก็ใช้ตาม งบประมาณที่เรามีนะครับ เฮ็ดไปเทื่อละเล็กละน้อย ถ้าเฮ็ดเทื่อเดียวเลย มันก็ใช้ทุนหลายเนาะครับเนาะ เอาตามนั้นเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคอกหมูบ้านๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ